เนี่ย
ทับทิม อันนี้โตหังเนี่ย
อืม ตะเหยียน
หยานเนี่ย
ปะยาน
อย่าไปปล่อยเอาบุญเอาทาน
ถ้าแมวมันก็จ่องอีกินน่ะ
เนี่ยนายสาว จะไปปล่อย
อืมยามันอีกตกโอ้นะมันอีกขึ้นมาหาจากมันเนี่ยอืม
จะเหยียน
ตะเหยียน
ภาษาไทยอื่นว่าหัง
เหยียน
เอ่อ มันภาษาไทย
ปลาไหล
เรียกว่าปลาไหล
ปลาไหล
ที่อยากได้บุญได้ดะยะได้บุญยะได้บุญกุศล
เออ
ก็เลยซื้อมาปล่อย
ซื้อมาปล่อย กี่โตด้วยนะ
จ้ะ เอโต เป็นพันพันโตเลยเด้
นับก็ ว่าไปว่าเบล
ที่มันนับบ่ถ้วนทับทิมนับบ่ถ้วนเลยเด้
กี่โต นะ แล้วทับทิมหยานเนี่ยเนี่ย
บ่อยาก
ไปหยานนะลองจับก็
บ่ได้
ทำไมอ่ะ
วันอีกา
<laughs> มันนี่ครบ
เออมันครบเก่งเลยโอ้ยอ่ะ
ทำไมฮูทำไมฮูว่ามันครบไหนได้ล่ะ
ก็ทับทิมหูนี่
ว่าไปเรื่อยไปเฮ็ดไหลร้องเลยร้องก็เรามือแหย่ไปก็
มันจ่องทับทิมแล้วเห็นเนี่ย
นะ
มันจ่องทับทิมแล้ว
ยาน
อย่าแต่
<laughs>